เรวัต ลองไหน แล้วทำไมวะพี่ เป็นเกี่ยวเลยรุ่นใหญ่มันเจอสู้รุ่นใหม่ได้ไงวะ
มึงกลัวไหมตำรวจ
หึ
ไม่กลัวตำรวจ
โธ่ก็แค่ตำรวจปลดเกษียณเยี่ยวจะข้ามหัวที่โป้ตีนหน่อยไม่รู้เลย
ไอ้แจ๊ด ไอ้แจ๊ด แต่ท่านเรวัตนี่นะเขายิงปืนแม่นนะเว้ย
ฟุก ก็โถเห็นลง TikTok ป่ะแม่นโบ๊ะดอกเดียวอะเอาจริงอะถ่ายสิบรอบเอารอบที่ได้อะลงเมื่อก่อนยังสอนประกอบปืนอยู่เลยทำอะไรไม่เป็นเลย
ไอ้แจ๊ดแจ๊ดมึงก็พูดอะไรพูดมันดีๆสองคนน่ะเขาเก็บมาสองศพแล้วนะ
โอ้โหข่าว fake news ดิ
เออ
โอ้พี่ไปดูจังเลยเขามาประตัดแปะเอาในคอม
ยังไงวะ
ก็โถไปอาศัยพวกปอยตึงอะเก็บศพอะแล้วบอกไอ้น้องน้องพี่ยืมศพถ่ายรูปคู่หน่อย แล้วมาถือปืนอย่างเงี้ยมันก็ได้อะดิ เออไม่กลัวอะไรวะพี่เจอหน้าถามเลยรู้จักบังแจ๊ดป่ะ
บังแจ๊ด เฮ้ย